วันแรกไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย นอนเจ้าหญิงนิทรามากินดินเนอร์ก
กินปูกินปั
น
ู
ฉันเหมือนขาดทุนหรือเปล่าเนี่ยหัวละ700กินได้แต่ผักแต่หญ้าเนี่ยเคลียร์สิ
ไม่ขาดทุนหรอกเพราะว่ากุ้งปลาก็ให้เพื่อนกินนะ
เอ้า เดี๋ยวก่อน
ว่า
รอยไม่รอยผีบ้าว
ร้อยย่างแรง
รอยย่างแรง
กินดีนี่
กลิ่นรอยกลิ่นคิวนะ กลิ่นร้อยกลิ่นคิวกลิ่นเนียนนะ โอเคค่ะ ขาดทุนน่ะ ไม่จบค่ะ กินไม่จบบุฟเฟ่
ของหวาน
ของหวานนะ
เติมน้ำตาลในเลือด
เติมน้ำตาลในเลือด
กูโคตร
กูโคตร
กูกลัว
กลัวนะ
แต่กูก็กิน
รอยไม้รอยไม้พี่บ่าวรอยไม้
กินดีกินดีไม่ต้องกลัวน้องมากินด้วยกันนี่
นี่ค่ะ
ชิมไหมนะ
นี่โต๊ะเรานะคะ
ช็อกโกแลต
กิน
นี่ก็ไม่จบนะนี่ไม่จบนะ
ทำไมนี่ก็จะไม่จบเหรอยังไง
ไม่จบเหมือนกัน
มันเหลือ
นี่เธอมีสปอตไลท์นะเธอไม่ส่งเขาไปหาสปอตไลท์นี่เหรอตรงนี้ไฟส่องสวยมาก
สวยงามดูสิคะ เต็มจานเลยสองจาน
ใช่ แล้วกินวันนี้รู้สึกเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติดูสิ
ด้านไหน
เขมร
อ๋อ
เขมรเปียงสตองแตงสักอย่างไง
อย่างตรงใจ
เขากินกันยังไม่ทันไหนเลยไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยนอนเหนื่อยไปไม่ไหว
ใครนอนคุณนอน
ดิฉันนอน
<laughs>
ดิฉันนอนเป็นไงคะได้เจอคุณพ่อยังคะ ไม่เจอเหรอ
กลับมาถึงเย็น
หรอ ได้ข่าวว่าว่ายน้ำสนั่นเลยเหรอ ของไม่ดีไม่ต้องลงไปว่ายกับเขานะโชว์ไม่ได้นะถ้าจะว่ายน้ำมาของต้องเป๊ะนิดนึงนะ ของไม่แน่นอย่าไปโชว์เขาอาย ไปกันนะคะ ลาไปด้วยปนกค่ะเพิ่มน้ำหนักอาหารเพิ่มน้ำหนักบ๊ายบาย